แม่ค่ะ
แม่มาแล้วค่ะ
แม่มาแล้วค่ะ
สวัสดีครับ
แม่ไหว้จ้า
สวัสดีค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างที่ชาวเน็ตเนี่ยเขาแบบว่าอิจฉาแม่นะ
อิจฉาแม่
ที่มีลูกดีทั้งสองคนเนี่ย
ส่วนหนึ่งมันเป็นจากเขาสองคนด้วย
อืม
แม่ก็แค่แบบ เลี้ยงแบบว่าให้แบบใช้ชีวิตแล้วก็ทำอะไรก็ทำด้วยตัวเองแล้วก็จัดการตัวเองแค่นั้นเองค่ะว่า
อืม
เมื่อก่อนมีกฎไหมแม่ว่าอย่างนี้ไม่ควรทำอะไรมีไหมเข้มงวดไหม
เข้มงวดไหม
กับเบสนี่น่าจะหนักหน่อยเพราะว่าด้วยความเป็นผู้
เยอะ
ผู้หญิง
หญิง เบสเกิดมานี่คือแบบว่า ก็แบบผิวคล้ำดำอะไรเงี้ย
เรื่อง
แม่ก็จัดการแบบหาขัดผิว
ขัดผิว
อ๋อเห
เอา
อุ้ย
รอ
กิน
อะไรขัด
เหลืองๆอ่ะเม็ดเหลืองๆ
เออ
เขาเรียกอะไร
ขมิ้นเหรอ
ขมิ้น
ขมิ้น
อ่าอ๋อเหรอมัน
ค่ะ ใช่ใช่ใช่
ก็ข่าวขึ้นมาเบส
คือ
กว่าจะได้ขนาดนี้อ่ะ
ดูแลมาตั้งแต่ป .5 เลยปั้นอยากให้ลูกเป็นดารา
วัน
จริงป่ะเออแม่มี
เอาคุณแม่มีเป้าอย่างนี้ตั้งแต่แรกเลยเหรอ
ใช่
ต้องเป็นดาราเท่านั้น
ใช่ไป
แม่เขาก่อหูว่ายังไงตอนเด็กๆที่เราพอจะจำได้ว่าที่เขามุ่งอยากจะให้เราเป็นดาราแล้วเราจำคำได้อะ
เออ
เหมือนหนูโตขึ้นมาหนูเข้าใจมาตลอดว่าประเทศไม่ใช่ประเทศทั้งโลกอ่ะมีอาชีพเดียวคือดารา
ว้าย
คิดดูดิว่าเป่าหูขนาดไหน
เป้าหูขนาดนั้นเลยเหรอ
ทำไมอะแม่ทำไมเออ
ไม่แล้วที่แม่ให้เรียนอ่ะเรียนรำไทยเรียนเต้นเรียนขับรถเรียนอะไรเพื่อจะไปใช้ในฉากในละคร
ใช่ ทีนี้แบบว่าเรียนขับรถตั้งแต่
ไม่ได้บอกว่ามันเป็นอาชีพหรืออะไรบอกว่ามันต้องใช้ในละคร
อายุ 15 16เลยต้องขับให้เป็นเผื่อได้เป็น
เออ
เผื่อได้เป็นดารา
ดาราจะได้ไปขับรถ
นี่ขี่ม้าฟันดาบเป็น
เอ็น
ทำไมแม่ถึงอยาก
หมดขึ้นสลิงเป็น
เออทำไม
ให้เป็นดารา
หมด
อยากให้เป็นดาร
ขนาดนั้น
โอ
า
้
มันก็หน้าตามันก็พอไปได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
มองกันไกลว่าลูกเราเนี่ยแหละหน้าปั้น
ใช
เออ
อย่างนี้
่
แล้วทางนี้ล่ะแม่
ใช่ แต่ไอ้ตัวนี้ก็คือแบบ
ไอ้ตัว
เห็นแววเขาว่ายังไงตอนที่เขายังเป็นเด็กคานตอแต่ตอแต่หรือมันเริ่มเห็นแววตอนไหน
จริงจริงๆพอมันเกิดมาก็ไม่ได้แบบว่าอยากจะให้เขาไปทางไหนทางไหนไม่ได้ชัดเจนเหมือนเบสที่จะอยากเป็น
เหมือนเบส
เออ
ดาราแต่กับโบ๊ทเนี่ยคือพอ อนุบาลอ่ะเห็นเขาเตะบอล โอ้โหมันเตะเทพมากเลย
เหรอ
โอ้ย
เป็นนักบอล
ต้องมาแนวนี้ล่ะ
อ่า
ต้องไปนักบอลอะไรเงี้ยจริงๆอ่ะเขาหล่อหมาย
อืม
แบบ
ถึงว่าเกิดมาแล้วเขาหล่อแล้วควรจะปั้นเป็นดารา
อ่า
เออ
ถูกไหมคะ
แต่ดันเห็นสเต็ปขั้นเทพในการเตะบอล
ขั้นเทพ
เป็นการเตะบอล
ก็เลยคิดว่า
เห็นไหมจะให้เป็นดาราให้ได้
จะเข็นให้เป็นดาราให้หมด
คืออาชีพอื่นไม่พูดถึงอยากให้เป็นหมอเป็น
เออ
ดารา
ทำไมแม่ชอบจินตลาสันติสุขอย่างนี้เหรอทำไมหรือว่ายังไงแม่ถึง
ดี
ไม่รู้เพราะว่าแบบว่าคือเข้ามาเนี่ยพ่อเขาเป็นนักมวยถูกไหม
เออ
วงการกีฬาเราก็เห็นไปหมดแล้ว
อืม
แล้วก็จบไปมันก็จะมาเข้าวงการอ่ะ
เออ
เออ
หมายถึงพอเลิกต่อยมวย
เหมือนพ่อเขา
มัน
สุดท้ายก็
แล้วก็
เหมือนว่าสุดท้ายแบบมีชื่อเสียงจริงๆแล้วก็ทำงานไม่ได้ต้องเจ็บตัวแม่อาจ
มาอยู่ในวงการ
ใช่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 ค่ะ
จะห่วงอย่างนั้นมะ
แล้วพอตอนนี้ เป็นดาราสมใจแล้วลูกสาวแม่แม่ยังต้องแบบว่าตีกรอบหรือเขายังต้องแบบ
อืม
อยู่ในกรอบเหมือนเดิมอยู่ไหมหรือว่าปล่อยแล้ว
หนักกว่าเดิม
วาย
อ้าวจริงเหรอ
คือพอเป็นดาราแล้วความเป็นส่วนตัวยิ่งไม่ได้เลย ทำอะไรก็ต้องแบบด้วยความเป็นเบสอะทำอะไรต้องระวังหมดเลย
ใช่
และอันนี้ล่ะ อายุ18หนุ่มสูงยาวเซ็ตผมเป็น
เออ อ่า
เป็นเส้นๆอย่างเงี้ยเขามีสาวสาวมาวุ่นวายเยอะไหมล่ะอ่ะ
สมัยเบสเนี่ยไม่เคยเลยนะสยามนี่เป็นยังไงเบสยังไม่รู้จักเลยนะ
หนูไม่ค่อยเดินสยามหนูไม่ค่อยเที่ยวนี่เที่ยวเดินสยามทุก
เออ
อ่
วัน
นี่
า
ไม่ได้เดินสยามทุกวันไปหลายที่
สยามเป็นถิ่นมดปะ
ไม่ได้เป็นถิ่นครับสยามเบื่อแล้วตอนนี้ไปเยอะละ
เออเขาไปไหนอะเขาไปไหนกัน
เดี๋ยวนี้เขาไปไหนกัน
วัยรุ่นก็ ไปหลายที่ครับ
อ่า อันเนี้ยน่าจะเริ่มเที่ยว
เออ
ได้แล้วเพราะว่า18เนี่ย
เขาไปไหน
เออเย็นเย็นได้บ้างละ
ขอสามที่ที่มันโคตรคูลเลยในช่วงยุคนี้
เออ จริง
ก็ โบ๊ทก็มีหน้าที่รับผิดชอบเนาะเป็นนักฟุตบอลอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีหน้าที่รับผิดชอบ
อืมอ๋อ
อืม
ก็เยอะเยอะ
แต่รับผิดชอบได้ขนาดไหนแค่นั้นแหละ
หมดเลย
เก๋ว่ะไม่ตอบก็ได้ด้วย
เออ
ก็คือเงียบไปเลย
เงียบไปเลยแล้วมองแม่แล้วแม่ไปเอง
เออมองคนอื่น ไม่ตอบของตัวเองเพราะชอบอ่ะ
แม่บอกว่าต้องมีความรับผิดชอบเออ
อันนี้ 18แล้วถ้าสมมติว่า19ไอ้โบ๊ทมันพาแบบสาวเข้ามาแล้วแบบแม่ครับ ก็นี่แหละผมเปย์ให้น้องเลยแบบเป็นทำเหมือนพี่เลยอ่ะทำไงอ่ะ
อ๋อ แบบพี่
ทำเหมือนพี่เลยล่ะอ่ะ
ทำแบบพี่เลย
โบ๊ทนี่จะค่อนข้างแบบเพื่อนเยอะไม่จำเป็นอะว่าแม่จะต้องไป
เออด้วย
กีดกั้นสาวถูกไหมความเขากับเพื่อนเขา
อ่า อืม
จัดการกันเองอยู่แล้ว
อ่า
เออ
ใช่ไหมถ้าระหว่างเพื่อนกับแฟนเอาเลือกใคร
เรื่องครอบครัวครับ
เอ๊ะ
ว้าคือตอบฉีกแล้วเท่
เรานี่มันไม่ธรรมดา
เรานี่มันไม่ธรรมดา
ตอบฉีกแล้วเท่เลยล่ะ
เออเออโบ๊ทพี่ถามหน่อย
ชอบเทคนิคมันมาก
ครับพี่
ด้วยความที่เราอ่ะเป็นน้องเนาะเป็นคนสุดท้องเป็นคนเล็กในบ้านเลยอ่ะ
ลูกชายลูกชาย
รู้สึกเหมือนมีแม่สองคนไหม
เอ้ารู้สึกเลยครับนี่ก็
อ่ะที่อย่างเงี้ยพูดนะดูสิพอกัดเรานะ
อ่า
นี่ก็สอนอีกแบบนึงนี่ก็สอนอีกแบบนึง
เออ เนี่ยเขาสอนยังไงเขาสอนยังไงคุณแม่จริงสอนยังไง
เออ
สมมติว่าคนนี้จะห้ามคนนู้นก็จะบอกว่าไม่ต้องไปห้ามหรอกเดี๋ยวให้มันรู้เอง
เออ อ๋อ
อ๋
ให้มัน
คุณละ
ไม่ห้ามก็แอบอยู่ดี
อ
จริงๆตอนหนู18หนูก็แอบ
นี่ไง
ไม่แล้วมันทำให้เราแบบว่าทำให้เราแบบ ไอ้นี่ไง พอห้ามเสร็จถ้าเราห้ามคนเดียวไอ้นี่มันอาจจะฟังแต่ไอ้นี่ยุ
อ๋อ
อ่
มันไม่ต้องฟัง
อ่
า
ไม่ได้ยุแต่ก็คือแบบอยากทำอะไรก็ทำไปเลยเพราะว่า
า
เออ
แต่ถึงเบสไม่ยุผมก็แอบอยู่ดี
ไปขวางอ่ะ เห็นไหม
อ่าเห็นน
นี่
หนู
ะ
เนี่ยมันพูดแล้ว
รู้
เพราะว่ามันคือประสบการณ์ชีวิต
เห็นไหมหนูรู้เด็ก
เออ
เฮ้ยอะ
สมัยนี้แอบหมดแหละ
แต่ดีนะพอมีแบบ feel เหมือนเป็นพี่สาวแล้วก็เป็นแม่ถึงสองคนอ่ะฝั่งหนึ่งห่วงห้ามเอาไว้ให้รู้ว่ากรอบมันมีอย่างนี้แต่คนหนึ่งรู้ธรรมชาติเลยว่าก็ไปสองเส้นไงก็ให้มันเลือกรู้เองไงอย่างเงี้ย
ไปเลย
อ่ะก็แล้วแต่คุณจะเลือกแล้ว
ดีไหมล่ะ
เออ
เราเลือกอะไร สาวพี่ครอบครัว
เลือกตังค์ครับ
อีกแล้วฉีกอะแล้วนางไปฉีกเนาะนางไปแนวฉีก
ไปอีกแล้ว ฉีกแล้ว
คำถามจากทางบ้านค่ะ คุณโบ๊ทคะคุณมีพี่สาวเก่งอะไรเงี้ยหาเงินเข้าบ้านคุณกดดันไหมคะ
อ๋อไม่ครับผม ไม่กดดันก็เขาเก่งก็เราก็ยอมรับเราก็ทำหน้าที่ของเราครับผม
เออ
สักวันถ้าเราเก่งเหมือนพี่สาวเดี๋ยวเงินทองมันก็คูณสอง
ใช
ไหลมาที่
่
เออก็ช่วยกันทำมาหากินกัน
บ้านเอง
ใช่แล้วนางก็มาเลี้ยงหนูคืน
ไป
แค่ตอนนี้
ไม่ได้
เออ
ทุกอย่างก็เป็นของเราไปหมดแล้ว
ใช่ แต่ไม่ได้กดดันไม่ได้กดดันว่าแบบโอ้พี่เบสเก่งแล้วเราต้องเก่งเหมือนพี่เขาเรามันคนละสไตล์กันครับผมก็เป็น
เออ
เออ
ผู้ชายเขาเป็นผู้หญิงเขาเป็นดาราผมเป็นนักกีฬา
อ่
สไตล์
ก็จริงนะก็จริงนะแกก็ต้องฝึกซ้อมอะไรของแกไปตามที่
า
ใช่
แกมีฝันเมียนของแกใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
อืม
ฝันแบบสูงสุดเลยของเส้นทาง นักบอลของโบ๊ทตอนนี้มันคือยังไง
ผมอยากแบบติดทีมชาติได้แชมป์ให้พ่อให้แม่เห็นอะไรอย่างนี้
เออ
แล้วก็อยากรวยแล้วใช่อยากมีตังค์
ถูกซื้อตัวนะถึงรวยใช่ไหม
ใช่
เนาะ
เออต้องไปต่างประเทศมีคนซื้อตัวอย่างเงี้ยทั้งหล่อด้วยเล่นเก่งด้วยเฟี้ยวอ่ะ
ต้องไปต่างประเทศ ใช่ได้พรีเซนเตอร์ด้วยอย่างเงี้ย
เยอะ
เนี่ย จริงเนาะเขามีเป้าแล้วเขาก็มี
ใช่
background ที่ดีกำลังใจอย่างเงี้ยเนาะ
คือบ้านนี้ไม่ได้เน้นอะไรมากก็คือสวยหล่ออย่างเดียว
จริงๆจริงๆโบ๊ทอ่ะโบ๊ทมันก็ทำงานได้แล้วตอนเนี้ยก็คือแบบว่าเริ่มทำงานได้แล้ว
อืม
มีคนมาติดต่อเลยบ้างไหมแม่ตอนนี้
ตอนนี้ก็แบบรีวิว
อ่าก็ยังมีเห็นไหมก็มีรีว
มีงานรีวิวิค่ะ
ว
รีวิวเกี่ยวกับพวกกีฬาอย่างนี้แหละสายผู้ชายมาทางโบ๊ท
โบ๊ท
เออ
สายผู้หญิง
ไปทาง
สวยงามๆมาทางเบสอะไรเงี้ยเราก็แบบกวาดให้หมดในตลาด
อืม อ่าหมด
เออ
นี่ไง
เห็นไหมอย่างตอนเนี้ยอย่างทั้งเบสและโบ๊ทอ่ะก็ดูเป็นเด็กที่แบบโตแล้วเนาะดูแลตัวเองได้แล้วก็ดูมีความคิดที่ดี
อืม อืม
ในฐานะแม่แม่ยังมีความเป็นห่วงอะไรกับทั้งลูกชายลูกสาวนี้อยู่ไหม
จะห่วงโบ๊ทมากกว่าเพราะว่าด้วยความที่ชื่อเสียงเขาอ่ะมันอาจจะแบบ เขาเรียกอะไรไปกว่าตัวเขาอ่ะ
เออ
มันก็เลยเกิดเขาเรียกอะไรดราม่าเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเบสมันผ่านมาแล้วไงแต่เนี้ยยัง18อยู่
อืม
ถ้า20จะเป็นยังไงแล้วจะผ่านไปอีก 25จะเป็นไง
อื ม
แม่ดูเป็นกองกลางของบ้านที่คอยให้คำปรึกษาใดๆเหมือนใครมีปัญหาก็มาแม่อย่างนี้เหมือนกัน
เออ
ใช่
เนาะ
เออ
อย่างนี้เรื่องแบบอย่างโบ๊ทเนี่ยยังเรียนหนังสืออยู่เงี้ยมีปัญหาเรื่องเรียนเรื่องอะไรอ่ะพูดได้หมดเลย
จริงๆเรื่องเรียนผมเกเรมากเลยนะครับแต่แบบว่าผมก็บอกแม่อยู่ว่าควรทำยังไงมันจะจบไหมอะไรอย่างนี้
เหรอ อืม
แม่เขาก็ช่วย
ให้คำแนะนำ
ใช่ครับเกเรก็คือแบบไม่เข้าบ้างโดดบ้างติดนู่นติดนี่เยอะไม่แก้อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
แม่เขาก็จะช่วยให้มันจบไป
อืม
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 ไม่ได้ไปว่าเพราะสุดท้ายแล้วแบบ
แต่ผมทำงานเนี่ยผม
สุดท้าย
อืม
ไม่เคยเกเรเรื่องงานผมทำงานเอาตังค์เข้าเอาตังค์เข้าแต่
อืม
อืม
แค่สิ่งไหนที่ผมไม่ชอบผมจะแบบปล่อยเลยแค่ไม่ชอบ
คือแม่ได้หมดแล้วอ่ะได้มาจากเบสหมดแล้วเกียรตินิยมอันดับหนึ่งก็ได้มาแล้ว
อืม อืม
3.8 3.9 แม่เห็นมาแล้วเพราะฉะนั้นกับ
โถ
โอ้โหสบายเลยเด็ก
โบ๊ทเนี่ย
1.46
ไอ้โบ๊ทสบายเลยว่ะ
ใช่สบายเลย
เท่าไหร่นะ
1.46 ครับ
1.46
น่ารัก
น่ารัก
เอ็นดู
โคตรเท่
ชอบเตะบอล
เออ
ผมไม่ชอบหรอกการเรียน
ผมชอบเตะ
เออ
คำนวณผมจะไปเตะบอล
บอล
ไม่แต่ผมเคยบอกแม่นะว่าตอนเด็กๆผมไม่ชอบเรียนมากแล้วผมก็บอกแม่ว่าเราจะเรียนมันทำไม
เออ
เรียนไม่ได้แต่คะแนนทำงานดีกว่าทำงานได้ตังค์
นี
นี่
แต่
่ตาย
ผมบอกแม่
มันก็ต้อง
แล้ว
อย่างนี้
เรียนมันก็เป็นความรู้
กูกลุ้มใจเลยพูดเหมือนลูกกูเนี่ย
ถูกแต่แกก็ต้องเข้าใจ แกก็ต้องเข้าใจพี่แกเพราะว่าพี่แกก็ผ่านจุดนั้นมาเพราะว่าอีพวกเกรดเกิดอะไรอ่ะมันมีไว้ฉันก็ไม่เข้าใจหรอกแต่พอสุดท้ายมันต้องทำให้ได้
จริงๆ มันจะใช้ได้ในอนาคตเวลาเราทำงานหรืออะไรเงี้ยคือ
อืม
อืม
ก็มีส่วน
เรื่องของ connection โอเคเราหาตังค์แต่ว่าการมาเป็นดาราหรือการเป็นนักธุรกิจทุกคนก็ต้องพูดเรื่องเกรดเฉลี่ยและผลการเรียนอยู่แล้วอะแล้วเราจะบอกว่าไงอ๋อเรียนไม่จบค่ะมันก็ไม่ได้
อืม
อืม
เราก็ต้องบอกว่าเราเรียนจบอย่างเงี้ย
เริ่มตีกันเลยค่ะยกที่หนึ่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะหมายถึงว่าในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว
อ่า
มันเราจะไปลื้อ
ไปเลยก็
อ่
ไป
ทำไม
า
มัน
เข้าใจ
อ่า
ก็จะแบบความสัมพันธ์ระหว่างแม่ลูกมันก็จะเป็นแบบตึงๆไป
แม่ลูก
อ่าแล้วก็ช่วยกันคิดช่วยกันหา
อะไรเราก็ช่วยคิด
ใช
ทางอ่า
ช่วยหาทางไป
่
โอเคอ่ะไหนๆเดือนนี้ก็เข้าสู่เดือนสิงหาคมนะครับที่เป็นเทศกาลของวันแม่วันนี้น้องทั้งสองคนทั้งน้องเบสและน้องโบ๊ทก็มีของมามอบให้คุณแม่ด้วย
ใช่ อืม มีของมามอบให้
ว้าวโซดอกไม
สวยมากเล้ยค่
โซดอกไม้
โอ้ยขอบคุณมากจ้ะลูกขอบคุณมาก
ะ ค่ะไหว้คุณแม่หนึ่งที
น่ารักมาก
ขอให้ลูกแม่ ดังเป็นพลุแตกเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงเลย
โบ๊ทไม่มีพวงมาลัยเหมือนเบสนะก็
สาธุ
รอไป
เอา
คู่กัน
จับพวง
ใหม่ใหม่ใหม่เอา
คู่กัน
ด้วยกัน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 
ใหม่
กำลังจะเล่นมุกเลย
เอ
รอไปจับ
อจะเล่นมุกอ่ะมุกกันเล่นมาเล่นมา
มุกกันมุกกันมุก เล่นมุกกัน
อ๋อจะบอกว่าโบ๊ทไม่มีพวงมาลัยเหมือนเบสนะแต่ว่าเดี๋ยว รอดูโบ๊ทจับพวงมาลัยรถเบนซ์นะ
อันนี้ก็อยากจะขับให้ได้เลยรอแป๊บนึง
ให้ลูกสาวกับลูกชายพูดความในใจอะไรกับคุณแม่หน่อย
โบ๊ทก่อนไหม
เบสก่อนดีกว่า
ก็ขอบคุณแม่ค่ะที่คือแม่สอนเบสเยอะมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องใช้ชีวิตหรือว่าใช้เงินในบ้านอะไรเงี้ยคือที่ประสบความสำเร็จส่วนหนึ่งก็เพราะว่าแม่สอนด้วยเรื่องเก็บเงินหรือว่าเรื่องใช้เงินอะไรเงี้ยคือถ้าไม่มีแม่อยู่เบื้องหลังอ่ะเบสก็คือไม่ประสบความสำเร็จคือไม่ว่าเบสจะโตกี่ปีอ่ะ คือยังไงก็ขาดแม่ไม่ได้
สกิล
แม่ก็ขาดเบสไม่ได้เหมือนกัน
สาว
ก็ขาดเบสไปโบ๊ทจะใช้อะไรกิน
โบ๊ทอ่ะพูดให้แม่รักให้แม่ชื่นใจหน่อยสิ
เรานี่นะ
ก็ขอบคุณที่เลี้ยงดูครับผม ก็จะพยายามทำหน้าที่ของตัวเองจะไม่ให้หลุดกรอบอยากใช้ชีวิตแหละจะพยายามไม่ให้หลุดกรอบจะโฟกัสแต่สิ่งที่ เราจะทำความฝันของเรานะครับผมก็อยากจะทำให้แม่มีความสุข ให้ได้ทุกวันทำให้แม่ได้เห็นว่าถ้าเกิดผมยังเดินเส้นทางอาชีพนักฟุตบอลอยู่ ก็อยากให้แม่ได้มาจับเหรียญทองที่โบ๊ทได้ในนามทีมชาติไทยให้แม่ได้ดู
โอ้
นี่เห็นไหมล่ะพอเขาพูดนะ
คลิปนี้ต้องอยู่ตลอดนะต้องทำให้ได้
แต่มีถ้าอยู่ในเส้นทางฟุตบอลเนี่ย
ค่ะ
โชคดีเนาะคุณแม่เป็นเราเป็นแม่เราปลื้มใจเนาะถือว่าเท่านี้เนี่ยคือ เป็นของขวัญของแม่ที่แบบปลื้มที่สุดแล้วอะ
โอเควันนี้ก็เต็มอิ่มมากกับครอบครัวคำสิงห์นะขอบคุณคุณแม่มากครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
เบสขอบคุณ
ด้วย
เฮ้ยฝากขอบคุณพ่อเขาด้วย
ขอบคุณที่
ใช่คุณสมรัก
ให้พ่อไปพูดไหมให้พ่อพูดอะไรกับแม่ไหม
เอาพ่อแม่แม่
โมแม
เกือบจะน่ารักแล้ว
เอ้ย อันนี้เขายังเชียร์ให้พ่อแม่ดีกันอยู่ใช่ไหม
ไม่ค่ะ
ไม่
หนูเนี่ยแหละขัดขวางสุดๆคือในอีกมุมนึงเราก็เป็นเพื่อนหญิงพลังหญิง
แต่นี้ดูเชียร์นะดูนี่
ไม่ครับ
ไม่เลย
เอาไม่เชียร์อ๋อแซวเฉย
เป็นการแซวมากกว่า
ใช่จริง
แม่ก็มีความสุขดี
ใช่
มีลูกแบบอายุแบบเท่าๆเกือบจะแบบเป็นเพื่อนกันได้หรือว่าดีนะเป็นเพื่อนหญิงพลังหญิงมากเรื่องผู้ชาย
ใช่ผมก็แบบว่าอุ้ยสมรักกลับมาแล้วเหรอสมรักไปไหนไหมอะไรอย่างเงี้ย feel ประมาณนี้
กวน
นี่สมรักถือกล้องแล้วสมรัก
ไหน
เหรอ
ไม่เห็นเลยเอามาแล้วเนี่ยสมรักอะสมรัก
แม่ในฐานะวันแม่แล้วก็แม่ก็เป็นแม่ด้วยนะมีอะไรตะโกนบอกผัวไหม
ก็ต้องขอบคุณเขาต้องขอบคุณเขาแล้ว
อุ้ยอยากเขามาฟังเนาะ
อยากให้เขามาฟังจังเลยอ่ะ
ถ้าไม่ได้ที่ผ่านมาถ้าไม่ได้เขา
รอเขาเข้ามา
อย่าแบบแย่แม่กันหนัก
บอยบอยมาแม่มาพี่แม่
เริ่ม
แม่มีอะไรตะโกนบอกพ่อหน่อยนี่
เขาจะพูดความในใจกับพ่อเนี่ยพ่อแม่เลยวันนี้วันแม่ไงไม่ใช่วันนี้วันแม่เรื่องในเทศกาลนะ
ไม่มีอะไรก็เพียงแต่ว่าต้องขอบคุณก็ต้องขอบคุณคุณนั่นแหละถ้าไม่ใช่คุณตั้งแต่เริ่มมามันก็ไม่ได้ถึงมาถึงจุดนี้แล้วก็ขอบคุณที่แบบว่ามีลูกที่ดีทั้งสองคนให้แม่ก็คือแบบในชีวิตก็ไม่อยากได้อะไรแล้วก็คือแบบได้ลูกสองคนนี่ก็สุดยอดในชีวิตแล้วตายก็ไม่เสียชาติเกิด
ตายดิเสียดาย
ไม่เสียดาย
เขาบอกว่าไม่เสียดายชาติเกิด
อย่
าเพิ่งตาย
แต่ไม่ตายหรอกต้องรอให้คุณตายก่อน
พ่อมีอะไรบอกเมียบอกลูกบ้างไหมเนี่ย
รักเป็นครอบครัวที่
ไม่
ถือไม้
ผิดด้าน
ฝั่งโน้นพ่อเอ้ย มองนี่ ทั้งนั้นละ
รถนานๆออกทีวี
ไม่ได้ออก3 ปีเข้าใจอยู่
3 ปีแล้วเนี่ย
เข้าใจ เอา
ยืนข้างๆเขาอย่างนี้
มีอะไรอยากจะบอกทางด้านของ
ก็ ขอบคุณครับขอบคุณ
ไม่ก่อน
ขอบคุณครอบครัวนะครับที่ให้กำลังใจตลอดแล้วก็ เป็นกำลังใจให้กันตลอดนะครับไม่ว่าจะเรื่องทุกข์เรื่องสุขอะไรก็อยู่ด้วยกันตลอดโดยเฉพาะ เบสกับโบ๊ทเนี่ยน่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเยาวชนนะครับ ในมุมดีๆนะครับเลือกเอาสิ่งดีๆไปสอนลูกสอนหลานนะครับแล้วลูกเราก็จะประสบความสำเร็จอันไหนไม่ดีอย่าเอาไปสอนเด้อ
จริง
อันไหนดีๆเนี่ยให้เอาไปสอนเพราะว่าเบสเนี่ยน่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับ เยาวชนโบ๊ทก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเยาวชนได้ตรงนี้คือสิ่งที่พ่อแม่ภูมิใจที่สุดนะครับไปไหนมีแต่คนชมลูกเรา ตรงนี้เลย
ไปไหนก็มีแต่คนชมพ่อเหมือนกันจริง แต่ไม่ต้องรู้แล้วว่าชมเรื่องอะไร
ไม่อย่างน้อยต่อยมวยเก่งเป็นแชมป์
ใช่ใช่เหรียญทองมวยโอลิมปิกเหรียญทองมวยโอลิมปิก
เมื่อกี้พ่อไม่มานี่นะในนี้เขาก็แย่พ่อ
พูดเรื่องคนอื่นพูดฉ่ำเรื่องตัวเองเงียบ
เชิญต่อแล้ว
ถูก
สมรักอะไรนะเชิญต่อแล้ว
จบแล้ว
ก็นั่นแหละเป็นตัวอย่างที่ดีแล้วขอบคุณแม่อ้อยก็อยู่ด้วยกันมาตั้งกี่ปีแล้วล่ะ30-40 ปีแล้ว
ดูสิ
นะครับก็ดูแลกันมานะครับดูแลกันมา ช่วงนี้พ่ออาจจะเฟไปบ้างแต่ว่าหลงทางแล้วพ่อก็กำลังขับรถหาช่องทางเดินตรงอยู่
ถ้าหาทางออกไม่ได้ก็ออกทางเข้าก็ได้
ออกทางไหนนะ
ออกทางเข้า
โอ้ยธรรมชาติจังลูกโอ้โห ลูกผมนี่
ไอ้อย่างนั้นขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณที่สำรักด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
กำลังสนุกเลยเวลาหมดแล้วคุณโอ๋
กลับมาพบกับตีท้ายครัวที่มาขอบคุณคุณด้วย
ขอบคุณนะ
คุณมาอีกบ่อยๆจอยจ้ะ
ได้สิใครไม่ว่างอะไร
คุณธงชัยช่วงนี้ตาปอกับตาบิลลี่ก็ไม่ค่อยจะว่าง
ใช่เพราะว่า
รอไปบ้านใหม่หนูเลย
ว้ายจะมาบ้านใหม่นี่ยังใหม่ไม่พออีกเหรอ
มีโครงการเหรอ
มีโครงการจะมีบ้านใหม่เหรอ
อยากมีไปเรื่อยค่ะ
อยากมีไปเรื่อยแสดงว่ามีโครงการพร้อมแฟนใหม่
อยาก แฟนใหม่ไม่มีแต่หนูจะมีบ้านที่แบบมีสระว่ายน้ำ มีโรงรถ
นี่
ขอให้ได้ดังฝันเวลาหมดแล้วครับพบกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับทางช่อง3นะครับกดเลข
33ค่ะ
ทางมือถือกด
3 plus
แล้วถ้าดูทางออนไลน์กด
ngoa tv
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไหวไหม
ตีท้ายครัว